อากาศสดชื่น มามาครับ เลาะนา เบิ่งว่าน้ำอยู่นาสิคือน้ำแถวอยู่บ้านบ่ สิหลายคือแถวอยู่บ้านบ่ คือฝนตกทางบ้านแรงกว่าอยู่ทางนา เป็นจั่งใด คือมาแล้งคักแท้ อย่าจื่อบัดนี้ ตกมาอีกเด้อมื้อแลง มาเบิ่งข้าวอยู่นาครับ บรรยากาศตอนเช้าเช้าสดชื่นเสมอครับ ครับ เป็นทุ่ง นาทุ่ง แล้งนานครับ แล้งนาน เพิ่งมีฝนเมื่อคืนนี้ เบิ่งเอาครับ บักม่วงตายแล้ว อิหยังก็ตายหมดมันแล้งคัก รถคู่ใจครับ ซาเล้ง เขาบอกว่าสี่โมงฝนจะตกอีกแล้ว เรดาร์สิแม่นบ่น้อมื้อนี้ หาย่างเลาะนาครับ มื้อนี้อากาศฟ้าครึ้มครึ้ม ข้าวตายแล้งครับ เพิ่งฟื้นขึ้นมาได้